สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันสุพัศรจากผู้แทนของ True นะคะ คนชาติไทยเห็นคนชาติอื่นดีกว่าคนชาติเดียวกันค่ะ ด้วยเหตุผลสองประการค่ะท่าน ประการที่หนึ่ง ตามกฎหมายของบ้านของเมืองนี้สูงสุดคือรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญก็บอกอยู่แล้วในมาตรา แปดสิบสี่ วงเล็บหนึ่ง ว่ารัฐเนี่ยมีหน้าที่ต้องส่งเสริมให้มีการแข่งขันอย่างเสรีและเป็นธรรม และ รัฐก็ห้ามประกอบกิจการแข่งกับเอกชน คำว่ารัฐในที่นี้ คือรัฐบาลแห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่งกฎหมายกำหนดแม้กระทั่งรัฐบาลไทยยังแข่งกับเอกชนไม่ได้เลย แต่การที่กทช.ออกใบอนุญาต ให้กับบริษัท ซึ่งมีสัญชาติไทย แต่มีรัฐบาลต่างชาติหรือรัฐวิสาหกิจต่างชาติถือหุ้นถือหุ้นใหญ่ หรือมีส่วนได้เสีย การที่บริษัทไทยที่มีรัฐวิสาหกิจต่างชาติหรือรัฐบาลต่างชาติถือครองหุ้นอยู่เนี่ย หรือมีส่วนได้เสียเนี่ย ควรที่จะต้องผ่านให้รัฐสภาให้ความเห็นชอบด้วยหรือเปล่า เพราะถือว่าตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ รัฐธรรมนูญก็บอกชัดเจนว่า กิจการใดที่เป็นหนังสือหรือการทำสัญญาที่รัฐบาลไทยกระทำกับต่างชาติกับรัฐบาลต่างชาติ จะต้องเสนอให้รัฐสภาให้ความเห็นชอบด้วย ซึ่งการออกใบอนุญาตที่ประกอบการโทรคมโดยมีผู้ประกอบการที่มีรัฐบาลต่างชาติหรือรัฐวิสาหกิจต่างชาติ ควบคุมการให้บริการอยู่เบื้องหลัง ก็ถือเป็นการให้ต่างชาติเข้ามาประกอบกิจการนะคะและทุกวันนี้ยังไม่ได้ถูกยกเลิกยังใช้อยู่ นะคะกำหนดไว้ว่ารัฐวิสาหกิจคือ การที่หน่วยงานของรัฐเข้าไปมีอำนาจในการบริหารจัดการ ควบคุมดูแล ตลอดถึงการถือหุ้นทั้งทางตรงและทางอ้อมไม่ใช่ดูแค่ว่าถือหุ้นไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นคนไทย ดังนั้นถ้าเขาถือหุ้นไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จริงเขาอาจจะถือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แต่เขามีอำนาจในการปลด ซี อี โอ หรือปลดผู้บริหารหรือแต่งตั้งใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาบริหารจัดการบริษัทนั้นๆ